24 ชั่วโมงข่าว 91
ตี 5:06 นาทีแล้วค่ะสำหรับวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 สวัสดีเช้าวันใหม่ด้วยนะคะยิ้มกว้างๆเลยต้อนรับเช้าวันนี้ที่ราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินกับโซฮอลลดลงทุกตัวเท่ากันนะคะลดลง 50 สตางค์ต่อลิตรมีผลมาตั้งแต่ตี 5ที่ผ่านมาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาที่ 24 ชั่วโมงข่าวในรอบวันก็จะเริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวของท่านนายกค่ะนายกรัฐมนตรีจับมือยูเนสโกหนุนใช้ AI อย่างมีจริยธรรมนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้หารือกับนางโอเดรอาซูเลผู้อำนวยการใหญ่องค์การยูเนสโกนะคะในโอกาสที่ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยและเพื่อเข้าประชุมร่วมในการประชุม The Third UNESCO Global Forum on the Ethics of AI ค่ะซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มีการหารือกันนะคะถึงการส่งเสริมการศึกษาทางด้านเทคโนโลยีและ AI โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งพัฒนาทักษะในสถาบันการศึกษาของไทยรวมถึงให้ทุนเยาวชนไทยไปศึกษาต่างประเทศต่างก็เห็นพ้องกันค่ะว่าการศึกษาเป็นหัวใจสำคัญในการเตรียมคนสำหรับโลกดิจิทัลและ AI ในอนาคตค่ะนอกจากนี้ยังได้มีการหารือในเรื่องของการส่งเสริมบทบาทสตรีในสาขาวิทยาการข้อมูลและ AI เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าสู่สายอาชีพทางด้าน AI และ STEM มากขึ้นนะคะโดยโอกาสนี้ ผู้อำนวยการทางด้านยูเนสโกก็มีการชื่นชมนะคะมีการชื่นชมการผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของไทยผ่านวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้พร้อมทั้งแสดงถึงความยินดีกับรัฐบาลไทยผ่านทางสำนักงานยูเนสโกในกรุงเทพและยังได้เชิญนายกรัฐมนตรีไปเยือนสำนักงานใหญ่ของยูเนสโกณกรุงปารีสในโอกาสต่อไปด้วย เดี๋ยวเราไปที่จังหวัดนนทบุรีค่ะนะมีเหตุชายวัย 48 ปีนอนนิ่งน้ำลายฟูมปากเพื่อนคนงานก็คิดว่าเสียชีวิตก็แจ้งเจ้าหน้าที่หลังจากตรวจสอบพบว่ายังมีชีวิตอยู่นะคะทางด้านกู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์ค่ะได้รับแจ้งว่ามีชายนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าไม่มีชื่อที่พื้นที่ของตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหลังจากที่ทีมแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงจุดเกิดเหตุก็พบว่าห้องดังกล่าวเนี่ยถูกล็อกจากภายใน จึงได้ให้ผู้ดูแลห้องเนี่ยทำการงัดประตูห้องออกค่ะปรากฏว่าหลังจากที่เปิดประตูห้องออกมาก็พบว่าชายคนที่ได้รับแจ้งนะคะชื่อว่านายเออายุ 48 ปีเขายังไม่เสียชีวิตนะคะยังหายใจอยู่แต่มีลักษณะน้ำลายฟูมปากหมดสติเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยประสานกู้ภัยและนำผู้ได้รับบาดเจ็บรายนี้เนี่ยส่งเข้าโรงพยาบาลจากการสอบถามหัวหน้างานก็บอกว่านายเอซึ่งมีหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รปภ.ประจำอยู่ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างวันนี้ผิดปกติไม่ออกมาเข้าเวรทำงานก็เลยพยายามโทรเข้าหาที่โทรศัพท์มือถือหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้นะคะก็เลยตัดสินใจเดินไปดูที่ห้องพักพยายามที่จะเคาะเรียกที่ประตูหลายครั้งก็ไม่มีเสียงตอบค่ะหลังจากนั้นก็แง้มประตูดูก็เห็นนะว่านายเอเนี่ยนอนหมดสติด้านหลังประตูมีน้ำลายฟูมปากซึ่งตอนแรกเขาก็เข้าใจว่าเสียชีวิตแล้วนะคะก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบแต่พอปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่และแพทย์เวรมาถึงตรวจสอบพบว่านายเอเนี่ยยังไม่เสียชีวิตค่ะทางด้านนายสุภกิจซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของป่อเต็กตึงนะก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้รับแจ้งจากทางตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์ว่ามีผู้เสียชีวิตในห้องเช่าก็เลยมาตรวจสอบแต่พอมาถึงก็พบว่าทีมแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่มาถึงก่อนเนี่ยนะยืนยันว่านายเอยังไม่เสียชีวิตนะคะนะโดยคุณหมอให้เร่งนำตัวผู้ได้รับ อาการหมดสติรายนี้เนี่ยนะคะเร่งไปส่งที่โรงพยาบาลโดยด่วนค่ะซึ่งตนเองก็เห็นว่าชายคนนั้นน่ะนอนน้ำลายฟูมปากไม่ได้สติแต่ว่ายังหายใจนะก็เลยนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเข้าใจผิดนะคะซึ่งทางหัวหน้างานแง้มประตูเพียงแค่เล็กน้อยก็เห็นนายเอน้ำลายฟูมปากนะซึ่งเขาไม่ได้มองดูบริเวณหน้าท้องว่ายังขยับอยู่ก็เลยคิดว่าเสียชีวิตแล้วขยับมาที่อุบัติเหตุต่อค่ะที่จังหวัดนนทบุรีมีรถชนกันหลายคันแล้วก็เกิดอาการแก๊สรั่วนะคะนะทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บและทำการระบายก๊าซทางด้านพื้นที่สภ.บางบัวทองได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บและมีแก๊สรั่วที่บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือหน้าหมวดทางหลวงบางบัวทองใต้ต่างระดับถนน345ตัดกับถนนกาญจนาภิเษกตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะเมื่อไปถึงก็พบรถโดยสารสองแถวสีฟ้าขาวทะเบียนนนทบุรีสภาพด้านหน้าและหลังรถเนี่ยพังเสียหายนะคะแล้วก็มีก๊าซรั่วออกมาและนอกจากนี้ก็ยังพบรถกระบะอีซูซุสีขาวทะเบียนกรุงเทพสภาพด้านหน้ารถพังเสียหาย ยังมีรถบรรทุก4ล้อเล็กอีซูซุแครี่ทะเบียนพิษณุโลกด้านหน้ารถพังเสียหายด้านท้ายรถบรรทุกนะก็มีลักษณะพังเสียหายด้วยเช่นเดียวกันค่ะในขณะเดียวกันทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายก็คือผู้ขับขี่รถ2แถวนะคะเป็นชายอายุ64ปีและผู้ขับขี่รถกระบะอีซูซุเป็นชายอายุ42ปีได้นำทั้งคู่ส่งที่โรงพยาบาลบางบัวทองค่ะในขณะเดียวกันทางด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ใช้น้ำนะคะในการฉีดเลี้ยงแก๊ส NGV ที่รั่วไหลออกมาจากรถสองแถวก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะก็สามารถที่จะปล่อยก๊าซจนหมดและหลังจากนั้นก็ทำการเคลื่อนย้ายรถ และเปิดการจราจรให้ใช้ได้ตามปกติแต่ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าได้สอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เอาไว้แล้วนะคะหลังจากนี้ก็จะทำการสอบปากคำคนขับรถทั้งสองคันอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ก็คงจะต้องให้คนเจ็บรักษาตัวที่โรงพยาบาลให้มีอาการดีขึ้นก่อนค่ะส่วนอุบัติเหตุอีกรายหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเป็นรถเทรลเลอร์ชนกับรถอเนกประสงค์เชิงสะพานข้ามทางรถไฟถนนเลี่ยงเมืองพระนครศรีอยุธยาทำให้มีผู้เสียชีวิตติดภายในรถ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งค่ะว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถบรรทุกชนกับรถส่วนบุคคลมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถนนหมายเลข356ซึ่งเป็นถนนเลี่ยงเมืองอยู่เชิงสะพาน ทางข้ามรถไฟตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นรถเทรลเลอร์สีขาวทะเบียนกรุงเทพค่ะลักษณะก็คือชนเข้ากับรถอเนกประสงค์ Honda HRV สีขาวทะเบียนกรุงเทพจากการตรวจสอบพบว่าในรถ HRV เนี่ยมีผู้เสียชีวิต1รายสภาพติดอยู่ภายในรถนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาตรวจสอบเอกสารทราบว่าผู้เสียชีวิตรายนี้ชื่อนายกฤษณพัฒน์อายุ 35 ปี เราไปที่กรมอุทยานกันต่อนะคะทางด้านกรมอุทยานก็สนธิกำลังรวบผู้ค้าสัตว์ป่าพบว่ามีของกลางเตรียมที่จะจำหน่ายหลายรายการ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสนธิกำลังกับหลายหน่วยงานค่ะที่เกี่ยวข้องเข้าทลายเครือข่ายลักลอบค้าซากสัตว์ป่าบริเวณจุดผ่อนปลนแจ่มป๋องอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับสปป.ลาวก็ปรากฏว่าพบของกลางนะคะเป็นซากสัตว์ป่าจำนวนมากพร้อมกับควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นชาวลาว2รายเพื่อสอบสวนขยายผลค่ะจากการเข้าไปตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบซากสัตว์ป่าจำนวนมากนะคะที่เตรียมจะไปจำหน่ายประกอบด้วยเม่นใหญ่2ตัวซากตะกวดหรือแลน1ตัว ซากหมีขอหรือเบญตุรงค์1ตัวนอกจากนี้ยังมีซากเม่นใหญ่อีก5ซากซากเก้ง22ชิ้นรวมน้ำหนักของกลางทั้งหมดเนี่ย101กิโลกรัมค่ะแต่ด้านเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย2คนเป็นชาย1คนและเป็นหญิง1คนนะคะซึ่งเป็นชาวสปป.ลาวเพื่อไปสอบสวนเพิ่มเติมถึงกระบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าข้ามชาติในขณะที่ซากสัตว์ป่าทั้งหมดเนี่ยก็ถูกส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนสภ.เวียงแก่นประสานด่านกักกันสัตว์เชียงรายกรมปศุสัตว์เพื่อนำไปทำลายด้วยเตาเผาซากสัตว์ตามระเบียบต่อไปค่ะ คราวนี้ก็มาที่เรื่องของเลขาปปส.เผยผลวิจัยผู้เสพนะคะหลังจากปลดล็อกยอดผู้ใช้กัญชา 700,000 คนกระท่อมอีก 1,300,000 คนที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.ได้เปิดเผยถึงกรณีประกาศของกระทรวง สาธารณสุขนะคะเรื่องของสมุนไพรควบคุมพุทธศักราช 2568 ค่ะว่าสำนักงานปปส.ได้ติดตามสถานการณ์และศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติดในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องโดยร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆตั้งแต่ปี 2544 นะคะแล้วก็จะมีการประเมินผลการวิจัยศึกษาทุกๆ 3-4 ปีและจากการศึกษาข้อมูลค่ะเมื่อปี 2562 ขณะนั้นเนี่ยกัญชาและพืชกระท่อมยังถูกจัดเป็นยาเสพติดก็พบว่าณเวลานั้นเนี่ยมีผู้ที่ติดกัญชาประมาณ 350,000 คนและผู้ติดพืชกระท่อมอยู่ที่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 คนต่อมาในช่วงปี 2564 ถึง 2565 เมื่อรัฐบาลมีนโยบายปลดล็อกพืชกระท่อมและกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดทำให้พบว่ามีจำนวนผู้ใช้เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยจากผลการสำรวจในปี 2567 พบว่ามีผู้ใช้กัญชากว่า 700,000 คนและมีผู้ใช้กระท่อมมากขึ้นถึง 1,300,000 คนค่ะทั้งนี้การดำเนินมาตรการต่างๆเกี่ยวกับกัญชาและพืชกระท่อมถือว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลส่วนสำนักงานปปส.เป็นหน่วยงานของรัฐพร้อมปฏิบัติตามนโยบายและมีหน้าที่ในการจัดทำข้อมูลเชิงวิชาการเสนอข้อเท็จจริงว่ากัญชาและพืชกระท่อมหลังจากปลดล็อกจากยาเสพติดแล้วมีผู้มาใช้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็พร้อมที่จะดูแลการชุมนุมในวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนนี้ค่ะย้ำใช้เสรีภาพภายใต้กรอบกฎหมายจัดกำลังดูแลความเรียบร้อย พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยค่ะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เตรียมความพร้อมในการดูแลและบริหารการจัดการการชุมนุมสาธารณะที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2568 นี้นะคะบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยขอความร่วมมือจากผู้ชุมนุมค่ะให้ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกภายใต้กรอบของกฎหมายเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อประชาชนและการใช้พื้นที่สาธารณะสำหรับการดำเนินการในภาพรวมก็มีการมอบหมายนะคะให้กับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการบริหารจัดการการชุมนุมและบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะปีพุทธศักราช 2558 ค่ะโดยเน้นย้ำการใช้แนวทางการเจรจาพูดคุยและทำความเข้าใจกับผู้จัดการชุมนุมเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการใช้สิทธิเสรีภาพและการรักษาความสงบเรียบร้อยพลตำรวจโทอาชยนกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าขณะนี้เนี่ยทางด้านบชน.ก็ได้รับหนังสือแจ้งการชุมนุมเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มีการประสานงานกับทางผู้จัดการชุมนุมรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ 1,200 นายนะคะประกอบด้วยกำลังรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกทางด้านการจราจรและฝ่ายสืบสวนเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งก่อนขณะและหลังการชุมนุมในส่วนของการข่าวก็มีการสั่งการให้หน่วยสืบสวนทุกกองบัญชีกำกับการดูแลความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดด้วยพร้อมทั้งตั้งจุดตรวจคัดกรองบุคคลและยานพาหนะในเส้นทางการจราจรหลักรวมถึงบริเวณสถานีรถไฟฟ้าเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลที่อาจไม่หวังดีหรือมีเจตนาก่อความไม่สงบทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยนะคะให้หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านทางพื้นที่การชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันเสาร์นี้ 28 มิถุนายนค่ะ อุบัติเหตุที่สระแก้วจักรยานยนต์พลิกคว่ำลงข้างทางริมถนนสายวัฒนานครคลองหาดทำให้มีผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูได้รับแจ้งนะคะว่ามีอุบัติเหตุจักรยานยนต์พลิกคว่ำลงข้างทางและเสียชีวิตริมถนนสายวัฒนานครคลองหาดในเขตพื้นที่ของอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้สีแดงทะเบียน 8127 สระแก้วค่ะลักษณะก็คือล้มคว่ำอยู่ข้างทางใกล้กันมีร่างของผู้เสียชีวิตชื่อนายสมศักดิ์อายุ 38 ปีเรามาเติมเรื่องนี้กันต่อนะคะทางด้านบิ๊กป้อมร่วมลงมือ ร่วมลงนามค่ะในการลงชื่อยืนยันอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีปลมคลิปเสียงที่คุยกับฮุนเซนนายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้เปิดเผยนะคะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคได้มีการสั่งการให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมลงชื่อกับพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะนะเพื่อ ยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการทำหน้าที่ผู้นำรัฐบาลอีกต่อไปเนื่องจากไม่สามารถที่จะไว้วางใจเพราะว่ามีพฤติกรรมที่จะนำพาให้กับประเทศเข้าสู่ความเสี่ยงส่งผลให้ประเทศไทยอาจจะเสียเปรียบในการรักษาอธิปไตยในประเด็นคลิปเสียงสนทนากับนายฮุนเซนเพราะสะท้อนให้เห็นว่าเป็นผู้นำที่มีความอ่อนแอค่ะประสบการณ์การเจรจาระหว่างประเทศพลเอกประวิตรเห็นว่าการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้สสทุกคนของพรรคพลังประชารัฐพร้อมร่วมกันลงชื่อนะคะเพื่อที่จะยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลแม้ว่าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ยังไม่เรียบร้อย มีอุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนกับจักรยานยนต์พ่วงข้างทำให้นักเรียนได้รับบาดเจ็บหลายรายนี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นลักษณะของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ดัดแปลงเป็นรถรับส่งนักเรียนค่ะได้ชนเข้ากับจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายที่บริเวณถนนบ้านหนองแวงดงหวายอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงินป้ายทะเบียน 4983 อุดรธานีชนกับจักรยานยนต์พ่วงข้าง Honda Wave สีดำทะเบียน 7984 สกลนครพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ 6 รายนะคะเป็นหญิงไทย 2 รายอายุ 53 ปีและ 59 ปีนอกจากนี้ก็เป็นเด็กนักเรียนหญิงอายุ 13-14 ปีจำนวน 3 รายและเป็นเด็กชาย 2 ขวบทางด้านเจ้าหน้าที่นำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดส่งที่โรงพยาบาลบ้านดุงค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเหตุชายนิรนามปีนเสาไฟสูง 5 เมตรพลัดตกลงมา เสียชีวิตใกล้ๆกับปากซอยราชบูรณะซอย 23 นะคะทางด้านสน.ราชบูรณะได้รับแจ้งว่ามีเหตุผู้เสียชีวิตจากการพลัดตกลงมาจากที่สูงเป็นชายหนึ่งรายบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือโคนเสาไฟฟ้าใกล้เคียงกับปากซอยราชบูรณะซอย 23 เขตราชบูรณะกรุงเทพค่ะเมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็พบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชายรายนี้อายุระหว่าง 40-45 ปีนะคะไม่พบเอกสารติดตัวอยู่ในลักษณะนอนหงาย อยู่บนพื้นค่ะสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำกางเกงขายาวสีดำไม่สวมรองเท้าและมีบาดแผลแตกที่บริเวณศีรษะหน้าผากยุบ กระดูกซี่โครงหักจากการสอบถามผู้ที่ เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็บอกว่าไม่มีใครรู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครมาจากไหนค่ะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ดีๆก็ปีนรั้วแล้วก็ไต่ขึ้นไปบนเสาไฟก่อนที่จะทิ้งตัวลงมาในลักษณะเอาศีรษะกระแทกลงพื้นนะคะจากความสูงของเสาไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยสูงจากพื้นประมาณ 5.5 เมตรค่ะตกลงมาเขาก็แน่นิ่งไปเลยพอหลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็ช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะยืนยันว่าเขาเสียชีวิตทางด้านตำรวจและแพทย์เวรก็ได้มอบร่างของผู้เสียชีวิตไปตรวจสอบต่ออีกครั้งที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชและหลังจากนี้ก็คงจะต้องติดตามญาตินะของผู้เสียชีวิตนะคะเพื่อสอบถามถึงสาเหตุของการเกิดเหตุครั้งนี้ทั้งหมดคือ 24 ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมานะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจที่คุณผู้ฟังส่งมาให้ด้วยเดี๋ยวเราเปิดที่ Facebook กันก่อนนะคะนะของทางหน้าจอ Facebook เช้าวันนี้ก็จะมีของคุณ YLV โคราชบอกโคราช 26 องศาค่ะคุณวิชุดาคุณปู่ผาดเพชรศรีช่วงนะคะสวัสดีตอนเช้าทุกท่านเลยแล้วก็มีของคุณทองนินด้วยนะคะที่ผมอยู่เนี่ย 28 องศานะครับที่วัดบัวขวัญที่จังหวัดนนทบุรีครับ มาเติมของ YouTube กันต่อของ YouTube นี่ก็มาเยอะเลยค่ะ มีทั้งจากคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณพรามณีมียิ้มคุณอนนบคุณนภาพรสุรศักดิ์ฟาร์มก็มาทักทายกันตอนเช้านะคะคุณสุบินอินทเสนอยู่ศรีสะเกษบอกฝนไม่ตกนะครับ26องศาคุณภัทรอุณหนันท์อยู่เชียงรายค่ะคุณปรียาชัยประทุมอยู่ที่กระบี่นะคะแล้วก็จะมีคุณสุวัฒน์คุณนิตยานะบอก25องศานะครับเช้านี้ไม่มีฝนงั้นก็ออกกำลังกายได้คุณมาโนชสำโรงทองบางพลีสมุทรปราการ28องศาฝนไม่มีเหมือนกันค่ะคุณอรวรรณกดีโรจน์ก็มาส่งกลับบ้านคุณ ASBB อุตรดิตถ์ฝนตกอากาศเย็นสบายแล้วก็จะมีของกำนันสุรพลบุญยศักดิ์นะคะที่พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม27องศากำนันบอกว่าทางนู้นมีฝนเล็กน้อยนะปิดท้ายกับคุณสกลอิทธิโชตินะคะนะสวัสดีคุณสกลอิทธิโชติด้วยขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความนะคะหมดเวลาของ24ชั่วโมงข่าวหน้าจอไลฟ์สดนะต้องลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ